แม่ โอ้ เออ นางลูกแม่นี่เอ๋ย คนดีของแม่นี่เอ๋ย ขอบคุณครับ อย่าเซสิอย่าเซ เอ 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 มือไกวเปล แม่นี่ที่เฮเพลงกลอม ว่าขวัญเอ๋ยขวัญมาอย่าร้องไห้งอแงผีบ้านผีเรือนปกปักดูแล ลูกแม่หลับให้สบาย แม่ที่เอาเดือนกลางไม้เอาร่มไม้ตากชายคาแม่ธรณีพระแม่คงคาโอบกอดวิญญาณเจ้ามาจนใหญ่ รักไม่มีขอแม้ หวงเจ้าดังดวงใจ โลกกว้างให้เจ้าโบยบินไป มีความห่วงใยไม่ตามไปต่อย เที่ยวทางกลางป่าออนไลน์ป่าดิจิตอล เจ้าอย่าลืมที่นอนหมอนเก่า อย่าลืมปลาร้าปลาเจ้า อย่าลืมส่งข่าวถึงแม่บ้างเลยลูกเอ๋ย โคราชบ้านเองเขาใหญ่ แววเพลงพงไพรเสียงนกลำเพย ใจเขาทำให้เองน้ำตาเอ่อ ที่เอารักแท้ของแม่เยียวยาโอเคแม่ขอบคุณครับ จ้ะ ไม่ได้ยินแม่พูดเลย เดี๋ยว เดี๋ยวฝากเขาไว้ก่อน ฝากเขาไว้ฝากเขาไว้ก่อน ขอบคุณครับ โอบไง โอบ เต็มเต็มก้นเลย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ จ้าเอาขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอเควันนั้นไม่ได้ให้ร้องไห้เลยแล้วให้วันนี้ ร้องไห้ทำไมล่ะ ไม่ได้ให้ไง เอาแต่ใจเราอะ ขอบคุณครับแม่ขอบคุณมาก จ้าจ้า ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับครับ มา เดี๋ยวเราตัดแถวแค่นี้ก่อนนะครับเพราะตอนนี้แถวเริ่มยาวแล้วเดี๋ยวตัดก่อน อ้าวอย่าเซสิแม่ โอ้โหดีนะเวทีไม่ได้สูงมากไม่งั้นหายเลยนะ เนี่ย ใครจะหาตัวอยู่ใต้นี้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อ่ะ ไปกันต่อเพิ่งมาทันทัน ลื่นเหรอ ทำไมไปลื่นอ่ะ เดินดีๆไม่ลื่น ไปต่อเลยจ้ะ อ้าวขโมยนี่ขอบคุณครับ เป็นมิตรนี่ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับเอาถอดแว่นแล้วเหรอ แสงนวลนวลชวนให้คนคลั่งไคล้ เรื่องวิไล แสงสุขสายลุ่มนอน นี่หรือ เขาเรียกว่าแสงนีออน ที่คนบ้านป่าท้ารอนเข้ามานอน ลงแสง พบชายชาญชวนให้เชิงเจ้าชู้ พาไปเที่ยวดู แสงเลิศหรูมากแห่ง เพลิดเพลินเลอจิตไม่คิดระแวง สุดท้ายมาเจอสีแสงห้องตกแต่ง โรงแรมขอบคุณครับ กลายเป็น แมงเม่าหมู่เฮาทั่วไป ที่เห็นแสงไฟ นึกว่าเย็นชื่นแช่ม แสงนีออนสาดสะท้อนราวสาวเจ้า แจ ทั้งหมดหมดที่โรงแรม แล้วเขาเลยลุ่มหลบหาย ฉันนอนคอย คอยเขาก็ไม่มา นอนกินน้ำตา แสนเววา เหนื่อยหน่าย เจอแสงนวลอ่อนนีออนฉันอาย ลาแล้วกรุงเทพใจร้าย อยู่ก็อาย แสง นีออน
พุ่มพวงพุ่มพวงพุ่มพวงจำได้